覚えてないこともたくさんあったけど、きっとずっと変わらないものがあることを教えてくれたあなたは消える消えるシルエット守り続けよう。そしたらいつの日にか何もかもを笑えるさ。ひらりとひらりと待ってるこの葉が飛んでゆく。
สวัสดีครับ ชาว Seven Knights ทู ทุกคนเลยนะครับผมก็วันนี้กับพบผม bigYOU นะครับผมซึ่งวันนี้ครับผมก็จะพาทุกคนผมมาเล่นกับผมเขาวงกตชั้น สิบสาม กับ สิบสี่ กันนะครับแน่นอนว่าผมเองก็จะเริ่มจากชั้น สิบสาม นะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วคือมันเป็นการเริ่มแบบแบบเหมือนเล่นให้ดูครับผมแบบผ่านๆนะแต่ว่าคลิปนี้ผมจะอธิบายรายละเอียดนะครับผมว่าผมผ่านอะไรยังไงนะครับด้วย ไอ ดี แค่โคเด็ก ห้าพัน เอ่อ สอง นะครับผมไม่เยอะมากนะครับผมอืมโอเคนะ มาครับ สำหรับชั้นนี้เราจะเจอเป็นแทโอนะครับผมแทโอยีน่าคือเรื่องของความบางเนี่ยมันก็มันก็ไม่เชิงว่าบางหรอกแต่ว่ามันมีจังหวะหนึ่งครับผมคือเวลาเนี่ยมันให้แค่ประมาณ สามนาทีใช่ไหมแล้วคือแบบผมแนะนำว่า ต้องเก็บสามตัวนี้เฮนรี่คารินแล้วก็อลิสให้ได้ครับผมให้เวลาเหลือประมาณหนึ่งนาทียี่สิบวิครับให้เรามาเก็บแทโอนะครับแต่ต้องเก็บไว้ทันก่อนนะเพราะแทโอ มันเกิดมาปุ๊บเลือดมันจะไม่เต็มครับเลือดมันจะเต็มแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ในจังหวะตายเกิดนะครับอืมเพราะตัวอื่นแบบ คือด้านนี้ครับผมห้ามเล่นตัวประเภทโจมตีนะครับผมถ้าเล่นตัวประเภทโจมตีปุ๊บ เปิดเกมมาเกรดของคารินจะเต็มทันที แล้วก็เกรดเทโอด้วยเพราะว่ามัน buff ให้ทั้งทีมครับไอเกรดคารินเนี่ย คือชั้นนี้ครับผมห้ามใช้ตัวประเภทโจมตีนะครับผมทุกประเภทที่เกี่ยวกับโจมตีห้ามใช้ผมบังคับทุกคนแล้วว่าห้ามใช้เพราะฉะนั้นคือเราใช้แค่พิสัยไกลกับสมดุลแล้วก็ประเภทสนับสนุนนะครับผมโอเคนะสำหรับคลิปนี้ผมเองก็จะมาใช้ทีมนี้ในการผ่านนะครับผมแทโอคาม่าเคลมิส สี่สี่นะครับผมแล้วก็โคเซตหกสิบนะครับผมแล้วก็สัตว์เป็นสัตว์คริสนะครับผม จริงๆอ่ะใช้สัตว์ตัวอื่นก็ได้ครับที่เป็นสัตว์อมตะนะแต่ว่าผมแนะนำสัตว์คริสดีกว่านะมัน buff damage แบบได้สุดดีอ่ะอ่ะเอางี้ดีกว่า โอเคครับผมก็ สำหรับชั้นนี้คือตัวของแทโอน่ากลัวมากนะครับทุกคนคือชั้นนี้มันน่ากลัวตรงที่ตรงนี้แหละครับความน่ากลัวของแทโอคือการกางโดมที่ เรานั้น ถ้ามีเคลมิดเราไม่เราลบ buff ไม่ได้คือจบเลยนะเพราะผมต้องการตัวลบโดมในช่วงที่มันเป็นอมตะนะครับถ้าเราตีแบบมันใกล้ตายอย่างเงี้ยมันจะเป็นอมตะและเกรดมันจะเต็มซึ่งเกรดนั้นเราไม่สามารถลบได้ด้วยผมก็ต้องเอาเคลมิดมาเล่นครับ เพราะในจังหวะนั้นคือถ้าผม ไม่มีการลบโดมของแทโอผมจบเลยนะอ่ะ และก็อย่างครับผมเรื่องของนะ ขอผมใช้เป็นแบบนี้ครับผมให้ผมถึงใช้เซต โอ จี นะครับเพราะโคเซตต้องการเซต นี้ครับผมในการโจมตีปกติเพราะว่าโคเซตจะโจมตีปกติบ่อยมากครับผม มากกว่าใช้ skill มานะโอเค แล้วก็ประดับนี้ครับผมผมว่าทุกคนน่าจะมีหมดแล้วคนที่ขึ้นมาระดับนี้ได้นะอ่ะ แล้วก็ของ ประดับช่องสี่ใช้เป็นลด cooldown นะครับ เพื่อที่จะรี skill ตัดเลือดนะครับผม ถ้าเราตัดเลือดประมาณสามสิบเอ็ดวินาทีเนี่ยก่อนนะครับผมปุ๊บเลือดของ ของแทโอที่มันกดสัตว์เลี้ยงมันจะไม่เต็มครับอ่ะ ประมาณนี้เคลมิดเอามา buff ครับทุกคน buff สำคัญนะครับผมคือ skill นี้ครับผมที่จะทำให้โคเซตยิงแรงมากๆเลยครับ มันจะเพิ่ม damage ให้กับแทโอกับโคเซตแรงมากเลยครับเพราะมันจะเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เพิ่มความเสียหาย critical แน่นอนว่าโคเซตผมมันเกือบคีย์ร้อยอยู่แล้วถ้าบวก skill นี้ไปอีกปุ๊บ บอกเลยว่าแรงครับผมเผลอๆยิงเข้าล้านกว่าเลยอะ แรงแน่นอนครับแล้วก็ skill นี้ครับผม buff หรือว่าเพิ่มเกรด ultimate นะครับผมอันนี้สำคัญเหมือนกัน คืออันเนี้ย สมมติว่าแทโอแบบเกรดอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบอย่างเงี้ยมันจะเต็มหรือไม่เต็มอย่างเงี้ยแต่ถ้ากด skill นี้ปุ๊บเกรดเต็มเลยครับนี่สบายใจห่วง แล้วก็เรื่องการ passive นะครับผมมันจะต้านเพิ่ม cooldown นะครับผมเพราะฝั่งตรงข้ามมีมีตัวเพิ่ม cooldown แล้วแล้วก็ skill นี้ครับผม เออมันจะมี skill หนึ่งอะถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะต้านลดเกรดได้ใช่ไหม เอาใน skill นี้ครับผมต้านลดเกรดสิบห้าวิเนี่ยคือแทโอจะมีโอกาสเก็บเกรดได้ชัวร์ขึ้นแล้วก็มากขึ้นโอเค เคลมิสำคัญนะครับผมเพราะฉะนั้นห้ามตายของเป็นลด cooldown นะครับทุกคนเซตตีไว ส่วนคาม่าครับผมใช้เป็นเอ่อ ห้าคู cooldown ไว้นะครับผมเกาะเลยนะเพราะว่าผมต้องการลด cooldown ให้ไวที่สุดเพราะว่า เพราะอะไรผมถึงถึงใช้เซตนี้ครับเพราะหนึ่งเลยคือ ไอ้จังหวะที่แทโอตายเกิดมามันจะพุ่งใส่ครับเพราะไอ้แทโอผมมันไม่ตายอยู่แล้วมันมีอมตะเลือดหนึ่ง แต่คาม่านี่แหละปัญหาถ้าตายปุ๊บแทโอมันจะ reset skill พุ่งครับและจังหวะนั้นคือผมจะมีโอกาสตายสูงมากผมก็เลยต้องใส่อมตะเผื่อไว้ซึ่งการเล่นอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะเล่นยากมากๆเลยครับแต่ผมไม่มีทางเลือกครับแล้วก็ใส่เป็นอมอมตะหนึ่งวง สองโลเกตนะเพราะว่าผมต้องการให้ คาม่าตีลดเกตใส่พวกคาลงคารินพวกเฮลงเฮนรี่พวกอาริสอะไรอย่างเงี้ยอ่าเพื่อที่จะไม่ให้เกรดมันเต็มครับผมจะดูเกรดตลอดว่าถ้าเกรดใครเต็มเนี่ยผมจะเอา คาม่าไปหวดเลยครับอ่า ก็ถือว่าประมาณนี้นะครับทุกคนโอเค แทโอครับผม สำคัญมากห้ามตาย ห้ามใช้เลือดหนึ่งก่อนต้นเกมอันนี้สำคัญครับ เซตหมิงครับผมบวกเกรดต้นเกม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกรดเต็มร้อยแล้วไม่สามารถลดเกรดได้แล้วก็ใช้เป็นเอ่อ ประดับตีลบ buff ด้วยทุกคนมันจะลด damage ฝั่งตรงข้ามแทโอจะมีโอกาสยืนได้มากขึ้นนะครับผมแล้วก็สร้อยคออีวาน เมื่อถูกโจมตีครบสิบครั้งจะขจัด buff ผลที่เป็นโทษให้แก่ตนเองนะครับผมแล้วก็ฟื้นฟูเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือประดับเนี้ยถ้าแทโอยิ่งโดนโจมตีเลือดก็จะยิ่งเด้งครับผมเพราะว่าทีมนี้ไม่มี heal นะครับผมถ้าเคียวบิทไม่สี่หกเนี่ย heal ไม่ได้เพราะจะต้องสี่หกก่อนแล้วก็ใส่เซตเพิ่ม skill ไปให้นั่นแหละครับมันถึงจะ heal auto ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าในอนาคตคือทำเคียววิทไว้ครับมันได้ใช้ทุกดันแน่ เพราะว่าเราจะตัดเรื่อง heal auto ไว้เลยครับผมแล้วเราก็จะได้สบายครับนั่นแหละ เพราะว่าอนาคตเนี่ยยังไงเคียวมิดก็ได้ใช้ยาวครับผมสับเขาวงกตนะและใน Guild War เนี่ยได้ใช้แน่นอนผมมั่นใจครับอ่า โอเค แล้วก็ภาพลวงนะภาพลวงหนึ่งวงนะครับผมแล้วก็ตีกระจายนะครับผมหนึ่งวงเหมือนกันอย่างละวงเลยก็ถือว่าของประมาณนี้ครับทุกคนรูปแบบนะครับผมใช้เป็นประเภทนะครับผมปืนใหญ่สองโอเคนะครับอ่า แล้วก็ไกลเดี่ยวนะครับผมโคเซตเท่านั้นครับผมที่ทำ damage ได้ โอเคทุกคนก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกันเพราะอะไรนะครับที่ผมว่าถึงจำเป็น อันยังมีครับทุกคนเดี๋ยวพามาดูกันนะครับอันนี้ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันหน้า gem นะครับผม gem นี้เป็นเขาวงกตนะครับผมที่ผม preset ไว้นะครับมา อันนี้นะครับผมตัวที่เราจะได้ใช้คือประเภทสมดุลพิสัยไกลแล้วก็ประเภทสนับสนุนนะครับโอเคนะมาผมขอเริ่มจากประเภทสมดุลก่อนเลยแล้วกันนะครับโอเค อันนี้ อันไหนที่แบบที่มันเพิ่ม damage ได้ก็ใช้ได้นะครับผมเช่นอันนี้นะครับ ใช้ได้นอนเพราะแทโอจะได้กับคาม่าจะได้หวดแบบ ได้เพิ่มได้ได้มี damage ขึ้นนิดหน่อยนะครับผมอ่า อันนี้จะเป็นการนะครับผมเมื่อถูกโจมตีนะครับผม จะเพิ่มพลังป้องกันนะครับผมอันนี้ไม่ไม่ได้ลดพลังป้องกันนะครับซึ่งไม่มีผลอะไรมากนะครับอันนี้โอเค ส่วนอันนี้นะครับผม จะลดสถานะเฉยไม่จำเป็นครับ เพราะว่าผมหา gem ที่แบบมัน ทำให้ประเภท แบบฮิวแรงขึ้นอย่างเงี้ยแบบโดนแบบ damage แรงขึ้นผมพยายามหาอยู่แต่มันไม่มีนะครับผม อันนี้เอ่อเมื่อโจมตีนะครับผมประเภทสนับสนุนจะฟื้นฟูเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งผมไม่ต้องการนะครับ แล้วก็โคเซตนะครับผมอันนี้คือไม่ได้อะไรมากทุกคน แต่อันเนี้ยค่อนข้างจะสำคัญนะครับผม อันนี้เพิ่มพลังป้องกันไม่จำเป็น เมื่อโจมตีเพื่อสนับสนุนจะเพิ่มพลังโจมตีอันนี้ดีทุกคนเพราะว่าไอตัวฮิวมันจะได้โดนแรงขึ้นเพราะว่าตัวฮิวที่เราจะเจอเลยคืออลิสคารินเฮนรี่สามตัวนี้ต้องเก็บให้ไวครับผมถ้าเก็บช้าเราเสียเปรียบอืม โอเคนะ นี่ครับทุกคน gem แดงอันนี้ถ้าใครมีดีมากเลยทุกคน เพราะโคเซตจะได้ยิงแรงขึ้นเพราะอะไรครับผมเมื่อโจมตีนะครับผมประเภทสนับสนุนจะลดพลังป้องกันนะครับผมหมอเป้าหมายลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในอัตรา หกสิบ นะครับผมเป็นเวลายี่สิบ <coughs> เป็นเวลาสิบห้าวินาทีครับผมโหดีมากอันนี้บอกเลยว่ายิงแรงเจ็บๆแน่นอนทุกคนนี่แหละคือทีเด็ดที่จะทำให้มันตายไวขึ้นนะโอเค อย่างอื่นไม่มีอะไรมากครับทุกคนก็ น่าจะหมดทุกคน เพราะฉะนั้นคือโคเซตห้ามตาย แทโอคาม่าห้ามตาย ไม่มีฮิวนะครับผม มีฮิวแค่จากประดับของ สร้อยคออีวานจากแทโอเท่านั้นที่เหลือคือแบบวัดดวงล้วนก็ผมจะตายหรือไม่ตายนะโอเคทุกคน คลิปนี้เรามาลุ้นกันผม ผมจะผ่านได้ผ่านนะครับ ไปเลยดีกว่าไป let's go เลยเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้าไปอยู่กันในเกมนะครับ โอ้ผมก็ไม่ได้พูดนานนะ ขอพูดหน่อยแล้วกันนะ โอเคนะ มาเริ่มเลยครับ อาจุดนี้ครับผม ล็อกเป้าไปที่อลิสกดสั่นอมตะปุ๊บ โอเคล็อกเกตเต็ม ติดภาพลวงกดเลย เอาไปบังคับคิวมิสครับ เพราะคาม่าอยู่ใน เอ่อ ในที่ที่ดีอยู่เหมือนกันตอนนี้เห็นไหมแรงมากเนี่ย ตีสมดุลแรงขึ้น โอ้ เพราะฉะนั้นผมจะเก็บอลิสก่อนครับ เพราะถ้าอลิสตายปุ๊บ ตัวป้องกันมันจะไม่มีครับทุกคน เพราะตัวเพิ่มอัตราบล็อกมันก็จะไม่มีต่อไป จังหวะนั้นมันก็จะบางมาก แต่ว่าตัวสำคัญเลยคือเทโอ โอเคอลิสตายแล้วครับ เห็นไหมครับ damage เร็วมาก นี่แหละครับผลของ gem นะครับผม เพราะฉะนั้นใครที่มี gem ประมาณนี้ก็ถือว่าเอาเก็บไว้แล้วกันนะทุกคน ที่ตายครับผมเนี่ยไวมาก ผมต้องรีบฆ่าก่อนที่มันจะเหลือประมาณหนึ่งนาทีครับผม ถ้าหนึ่งนาทีผมว่ายังไงก็ไม่ทันครับผม เพราะฉะนั้นเวลาต้องทำแบบเร็วนิดนึงนะ โอเค ผมจะฆ่าไอ้นั่นก่อนนะ คารินก่อน แล้วฆ่าเฮลี่ต่อ เพราะว่าผมจะสลับกันครับ เนี่ยจังหวะนี้มันไม่มีโควต้าตายเกิดแล้ว ไม่ต้องห่วงครับ สบายๆครับวันนี้ โอเคคาม่าลบ buff สวย คาม่า skill สองเป็น skill ลบ buff นะทุกคน สามารถลบเกาะของเฮนรี่กับคารินได้ด้วยนะ เมื่อกี้ที่เกาะมันเด้งมาคาม่าหวดปุ๊บหายเลย เออทุกคน skill หนึ่งเนี่ยของเคียวมิดอ่ะหรือว่า skill ซ้ายสุดนะ มันเป็น skill ที่เอาไว้ต้านลด cooldown ทุกคน นี่ดีมากเลย อ่า แล้วก็อย่าลืม buff skill สองทุกครั้งนะครับทุกคน แต่ว่า มันมีข้อเสียนะครับผมสำหรับเคียวมิดนะ คือมันไม่มี heal นี่แหละปัญหา เนี่ยครับเฮเทโออึดมากเนี่ยผมที่บอกคือผมต้องเหลือเวลาไว้ประมาณหนึ่งนาทีครึ่งเพื่อไว้ฆ่านะ กว่ามันจะตายหวบได้เนี่ย ทีมนี้ได้ไม่ง่ายทุกคน ถ้าจะเล่นแบบเดียวกับผมเนี่ย ต้องเป็นสัตว์ที่ boost damage นะครับผม สัตว์เลนผมคิดว่า damage boost ไม่พอหรอก คือจูจูอ่ะ มันก็ถามว่า work ไหมมันก็ work ครับ แต่ว่ามันได้เป็น เอ โอ อี เนี่ยการโดมแล้วปุ๊บ เนี่ยลบเลยครับผม แต่ระวังพุ่งนะ ระวังพุ่ง ทุกคนระวังนะ อ่ะ ทุกคนระวังดีๆ อาจจะวันนี้มันจะพุ่งมา เราลากหลบเลยครับ โอเค สวยสวย โอเค ปั๊บเกาะ สวยครับ หลบก่อน เอ้ย หลบไม่ทัน แต่ไม่เป็นไรครับผมว่าชนะแล้วเฮ้ยไม่เป็นไรครับสบายๆครับ เอากด skill เลือดผมเพื่อการตัดเลือดนะครับเวลามาเนี้ยมันจะตัดมันจะฮิวเลือดนะ แต่ตายแล้วไม่เป็นไรครับนี่ครับเวลาผมใช้ประมาณ สามจุดสอง วินาทีนะครับผมก็ถือว่าเร็วนะครับทุกคนโอเคก็เราไปดูชั้นต่อไปเลยนะครับทุกคนเพื่อการไม่เสียเวลานะครับโอเคสำหรับชั้นสิบสี่ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนหวังว่าจะเป็นแนวทางได้นิดนึงครับทุกคนโอเคผมไปได้บายเจอกันครับ คลิปต่อไปชั้นสิบสี่ครับผมดูเลย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาต่อกันชั้นสิบสี่เลยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับชั้นนี้นะผมต้องอธิบายไว้ก่อนนะครับว่าสำหรับคนที่เล่นชั้นนี้นะครับผมมันคืออะไรที่น่ารำคาญมากผมสำหรับ S นะครับผมปกติแล้วผม S ฝั่งตรงข้ามนะครับผมหรือว่า S ในเขาวงกตเนี่ยมันจะพุ่งแบบ แบบทีเดียวแบบแล้วติด cooldown ใช่ไหมครับแต่อันนี้คือมันพุ่งแบบ unlimited เลยคือแบบพุ่งเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะตายนะ นี่คือความน่ากลัวครับแต่ผมมีวิธีแก้ของผมเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับคนที่แบบอยากเล่นตามผมเล่นได้นะครับแต่ว่ามีเงื่อนไขหน่อยนะครับตรงที่ผมจะต้องใช้ลีน่าแล้วก็ลูดี้นะครับผมเพราะอะไรเหรอครับผมเพราะว่าฝั่งตรงข้ามนะครับผม S มันจะเล็งเฉพาะตัวที่อยู่แถวหน้าคืออย่างลูดี้ เพราะฉะนั้นถ้ามันตายเกิดปุ๊บ สมมติว่าเราฆ่า S S ตายแล้วนะครับผมถ้ามันตายเกิดปุ๊บมันจะไปเล็งพวกตรงแทโออะไรเงี้ยมันจะไม่เล็งลูดี้แล้วเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับผมอ่า แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งเลยคือที่จะหยุด S ได้คือการกางโดมของแทโอนะครับอันนี้ต้องรู้ไว้ก่อนนะครับอ่า เพราะฉะนั้นเอยาชาเอามาทำ damage นะครับผมในการฆ่าแถวหลังนะครับผม ผมจะเอาสามตัวนี้นะครับผมลีน่าแทโอ เอสไปฆ่าสามตัวนี้จูจูแล้วก็ โคเซตแล้วก็จูจูแดงนะครับผมอ่า ที่เหลือเอาด้วนล่อไว้ครับผม ล่อเสร็จปุ๊บพอเราฆ่าสามตัวนี้ตัวนี้ได้ปุ๊บนะครับผมเราจะเอาโดมแทโอมาหยุด S นะครับผมคือในจังหวะที่ S แบบมันพุ่งเข้ามาในโดมแทโออ่ะ มันจะติดชะงักครับผมในการ slow นะและจังหวะนั้นเราก็จะมีจังหวะทำ damage นิดนึงนะครับผมอ่า นี่แหละคือข้อดีของโดมแทโอนะผมคิดว่าคนที่ปั้นแทโอเนี่ย ต้องปั้นให้แบบสุดๆเลยครับผมคิดว่าแทโอก็น่าจะใช้ยาวๆดี เพราะว่าตอนนี้โดมของแทโอเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากครับในการลุยเขาวงกตต่างๆนะครับผมอ่า เนี่ยทุกคนลองสังเกตนะครับผมแทโอแทบจะได้ใช้ตลอดเลย แล้วก็เคียวมิดเนี่ยเริ่มเริ่มมาใช้กับเขาวงกตแล้วนะ แต่ต้องปั้น สี่หก ก่อนนะครับเพื่อจะมีฮิวนะครับผมอ่า โอเคทุกคนก็ถือว่า ประมาณนี้แล้วกันสำหรับฝั่งตรงข้ามนะครับผมแล้วก็ฝั่งผมนะแล้วก็สัตว์เลี้ยงเป็นจูจูจริงๆอะครับผมผมเล่นทีมเนี้ยแบบแดงบวกผ่านได้เลยแต่ว่าเพื่อความแบบแนะนำทีมอะไรเงี้ยผมจะไม่ใช้สัตว์แดงบวกนะครับผม เพื่อ เป็นแนวทางใครหลายคนเพราะว่าคนที่ยังไม่มีสัตว์แดงบวกเนี่ยผมเข้าใจครับเพราะว่าเขาว่าต้องผ่านด้วยสัตว์แดงธรรมดานะครับผมก็เลยแนะนำแค่สัตว์แดงธรรมดา โอเค สำหรับของก็เป็นอย่างนี้นะผมของสามารถก๊อปไป ลงได้นะครับผมแล้วก็สามารถก๊อปไปใช้ได้แล้วก็สัตว์เลี้ยงเหมือนกันนะครับโอเค แล้วก็ถือว่าประมาณนี้ครับทุกคนโอเค เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูกันในเกมดีกว่านะครับไปเพื่อการไม่เสียเวลานะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ลุยกับแฟนซิโก้ลุยเลย
コゼット対象を排除しました。
魂の声が。
この刃で敵を切り伏せる。
コゼット対象を排除しました。
魂の声が。
この刃で敵を。
夜叉の力は月をも切り裂く。
この刃で敵を切り伏せる。
万物に調和を。
走れ青き閃光よ。残月。銀の時は月に止まる。夜叉の力は月をも切り裂く。
守り抜いてみせる。私の意志で。
この刃で
走れ青き閃光よ。残月。
この刃で敵を切り伏せる。
夜叉の力は月をも切り裂く。走れ青き閃光よ。残月。
この刃で敵を切り伏せる。
守り抜いてみせる。私の意志で。
この刃で敵を切り伏せる。うん。